ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ponsense อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ กูบอกเลยว่าเลิศมาก อีดอกเป็นธีมสีน้ำเงินที่สวยมากจริงๆ ถึงแม้ว่าชุดกูจะเป็นสีเขียวก็ตามที แต่ว่า ก็เป็นธีมสีน้ำเงินที่สวยมาก วันนี้มาในธีมคอนเซปต์ อืม This is blue บลูนี้ไม่บลูไหน อืม คอนเซปต์ บลูนี้ไม่ใช่บลูไหน อืม บลูนี้ไม่ใช่บลูไหนจ้า เออ แม่และด่านก็คือเข้าสุดก็คือแบบมีความฟ้าฟ้า มีความฟ้าฟ้าต่างๆใดๆนานา อืม ฮันเตอร์ตัวอะไรเนาะ โอเค กูรู้แล้ว อีแจ็คนี่เอง ทำไมต้องตามกูแล้วเอาปีปีมาเสียด้วย ปีปิ๊บ คุณแจ็คกี้มีปิ๊บปิ๊บ ช่วยด้วยค่ะ มันกำลังจะฆ่ากูแล้ว หมอกมรณะมรณะหรือเปล่า เฮ้ย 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 ก็จิ้งไปหนึ่งจึ๊ก โอ้ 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 กระตุก ว้ายไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ช่วยด้วย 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 มันปักปี๊บปี๊บอีกแล้วทุกคน ทุกคนมันปักปี๊บปี๊บ กูไปแล้วกูฉีกแล้วลาก่อน เพื่อนสนใจชนตัดให้กูปะ เอ๊ะ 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 วน วน วนมาเป็นวงกลม ก็จึกไปเลย วายไม่โดน วายไม่โดน อ้าวเฮียเพื่อนมีเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ไหนเนี่ย เออเพื่อนแตกทุกคนเพื่อนแตกเราไม่เกี่ยวนะคะ การลากมาครั้งนี้ไม่ผิดนะคะ ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเคนะคะ อย่าบอกเขาว่าเราลากไป เขาไม่รู้หรอกว่าเราลากไปอะ ตอนนี้คือเพื่อนก็คือสาบอยู่นะคะ เรามาปั่นไฟแล้ว เออ เราก็แบบว่า <laughs> เดี๋ยว เออ forward ชนสวย เออ เกือบดี เกือบดี forward สวยแล้ว ขอโทษ เพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เราไม่ได้ตั้งใจ อ้าวชิบหายแล้ว ล้มสองแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้เรากำลังจะตุยหากันหมดแน่นอนค่ะ แบบนี้ทำยังไงกันดีเนาะ แต่ไทยก็ไม่มีเนาะชิบหายแล้วเนาะ แจ็คก็อยู่ตรงนั้นเนาะถ้ามันตีหมอกเดิมก็คือแตกเลยเนาะ โดนหลอก ผีโดนแกง แกงผีหนึ่งทุกคน เราแกงผีสำเร็จก็คือ อ้าวชิบหาย ไม่นะเราอุตส่าห์แกล้งผีสำเร็จแต่ว่า เพื่อนโดนตบล่วงไปในเวลาไม่ถึงห้าวิ แล้วมันพากลับมาเก้าอี้เดิมด้วยแต่กูจุดไปแล้วค่ะลาก่อน หลุมไม่อยู่ตรงนี้จ้ากูหาหลุมแล้วนะตอนนี้ก็คืออะไรไม่รู้เลยเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วค่ะทุกคน เราว่าเราน่าจะตายห่ากันหมดนะคะตาเนี้ย เราไม่น่ารอดค่ะเอาจริงๆ แล้วตอนนี้เพื่อนยึกยักยักฮิวกันอยู่ โอเค เราก็ปั่นไประหว่างที่เพื่อนกำลังทำภารกิจ แล้วตอนนี้หมอกไปหนึ่งทีโดนแล้วช่วยมาได้ย้อนน้ำหอมหรือเปล่าไม่ได้ย้อนนี่หว่า ยังไงดีครับตอนนี้ อีดอกกูปั่นรัวๆเลยค่ะ อีดอกถ้ากูไม่ลากไปตอนนี้ก็คืออาจจะชนะไปแล้วนะคะ เฮ้ยเขาไปจู้กันอยู่โรงงานได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ เราต้องรักษากันก่อนเพื่อน เราต้องรักษากันก่อนนะไม่เราต้องรีก่อนนะ ไม่งั้นเราจะตายห้ากันหมดนะคะ สา อ่ะปั่นเราก็ได้มา รีบปั่น เพื่อนเพื่อนเรารักษากันอยู่เอ้ยเหลือเครื่องเดียวเอง นี่ถ้าเรากรุ๊ปได้แล้วเราก็จูกได้เนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เธอชื่ออะไรนะฉันลืมชื่อเธอไปหมดแล้วน้ำหอมมันชื่ออะไรนะ ฮิวกูค่ะ ขอบคุณค่ะ มันเปลี่ยนเป็น teleport แล้วทุกคนมันไม่เอาปี๊บปี๊บแล้ว เอ้ยแล้วเป็นเครื่องซิงปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เหี้ยเครื่องซิงนี่หว่า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าเคลื่อนไหวฉันจะไปช่วยคุณ เมืองมันคือเครื่องซิงอ่ะทุกคน อย่างน้อยก็หกสิบวิอ่ะแต่ตัวนี้มันเร็วแล้วอ่ะก็อาจจะสัก สี่สิบวิ ห้าสิบวิ อุ้ยเจอเขานี่ อุ้ยจิบหายแล้ว วนเอ้ยวนเวียน อุ้ยชิบหาย ไม่นะ มันจะอุ้มกูตี ไม่นะ <laughs> เพื่อนช่วยเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราคานออก เพื่อนวิ่งหนีไปเพื่อนหนีไปเฮ้ยได้ไหมเอ้า hitbox มหัศจรรย์ทุกคน ทุกคน hitbox มหัศจรรย์ มึงมันไม่โดนได้ยังไง มึงเอ๊ะเฮ้ย hitbox มหัศจรรย์ มึงมันไม่โดนได้ยังไงกูถามจริงๆนะ อีดอกช็อตที่ควรโดนไม่โดนช็อตที่ไม่ควรโดนเสือกโดนกูเลยเหลือเชื่อ พังเครื่อง พังเครื่องอีดอกกูเหลือเชื่อ มันเอาพังเครื่องมา เอ๊ะ กรุบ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  กรุบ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 ฮิวฮิวกันก่อนลูกฮิวกันก่อนเราต้องฮิวถ้ามันจะไปวางห้องวีอะไรก็เรื่องของมันเดี๋ยวกูไปบ้งให้กูมีตั้งห้าห้าบ้ง เออเออเออเราฮิวกันก่อนเราฮิวกันก่อน เราฮิวกันก่อนเราฮิวแล้วเราปั่นกันก่อนเดี๋ยว เรากรุ๊ปกันก่อนเรากรุ๊ปกันก่อน เพื่อนรอแป๊บนึง กูรู้ว่ามึงเก่งแต่ว่ารอแป๊บนึงอีดอกแป๊บนึงเราขอแป๊บนึง อีเหี้ย โอเค ไปถอดรหัส ไม่ต้องเล่นอีเหี้ย สติงเอ็นแต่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  ไม่ทางลับอยู่นี่ เฮ้ย วิ่งไปเพื่อน เออกูสามให้แล้ว กูสามให้แล้วเพื่อนวิ่งฉีกเราต้องฉีก เพื่อนมันหายไปแล้วเพื่อนเพื่อนไปอยู่นู่นเพื่อนมันอยู่นู่น เพื่อนหนีไปเพื่อนปั่นไฟเร็วปั่นไฟ forward ปั่นไฟ เนี่ยต้องปั่นให้เร็วกว่านี้ชิบหายละ เพื่อน เพื่อน ชิบหายแล้ว ทุกคน ชิบหายแล้ว ชิบหายของจริงแล้ว โอ้ my gosh เพื่อนตุย แล้วมันพังเครื่อง โอ้ my god เครื่องอื่นอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมกูหาเครื่องอื่นไม่เจอเลย อีผีมึงเอาเครื่องไปไว้ไหนหมดอะ ชิบหายแล้ว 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 จุกไปนะเพื่อน เพื่อนต้องจุกนะ เพื่อนต้องจุกให้ได้นะ เพราะว่าเราปั่นอยู่นะ เพื่อนเราปั่นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราขอ ยี่สิบ วิ เราขอ สามสิบ วิ เราขอ สามสิบ วิแบบจุกจุก จุกไปเลย สามสิบ วิ มันไม่มี skill ล่าแล้ว โอ้ยเฮียเสียงแหบ มันไม่มี skill ล่าแล้วเพื่อนเพื่อน เจ็ดสิบแล้วเพื่อน เจ็ดสิบแล้ว เพื่อนเจ็ดสิบแล้ว เพื่อนเจ็ดสิบแล้ว แป๊บนึง แป๊บนึง อึบอึบไว้ อึบอึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบไว้เพื่อน ฮึบไว้ มึงเจ็ดแปดเสร็จแล้ว แปดเสร็จแล้ว อีหาย เฮ้ย ถ้ามันไม่ผูกอ่ะ ไอ้เพื่อนตายยังวะ เพื่อนตายยังอ่ะ มึงเพื่อนตายยัง ถ้าเพื่อนตายแล้วคือกูจุดเลยนะ เพื่อนตายยัง ไปดิครับ เอากระปิ้นดิครับ อ้าวหลุมอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นางแพทย์สยาจะรอดหรือเปล่า แล้วรอดค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอีเดียว โชคดีนะคะกูไม่อยู่ให้มึงตีหรอกค่ะอีดอก แน่นอนว่าคนใส่ชุดที่แบบว่าสีแตกต่างก็รอดเสมอเลยเนาะ อ๋อ อีคนที่ใส่ชุดแบบว่าชุดสีเหมือนกันสีน้ำเงินเหมือนกันมันก็ต้องตุยตามกันไปเลยเนาะ คนที่แบบว่ามีความแตกต่างก็จะอยู่รอด อืม เลิศมากแม่